อาการปวดหลังคือสัญญาณที่หลายคนมองข้าม แต่ส่งผลกับคุณทุกวัน ไม่ว่าจะจากการนั่งในท่าซ้ำๆ การยกของไม่ถูกวิธี หรือกล้ามเนื้อแกนกลางที่อ่อนแรง ที่ The Olympic Club มีโปรแกรมที่ช่วยให้คุณกลับมาควบคุมหลังได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง เริ่มจากการประเมินท่าทาง การเคลื่อนไหว และความยืดหยุ่น เพื่อค้นหาต้นตอของอาการปวดหลังของแต่ละคนได้อย่างละเอียด และออกแบบโปรแกรมเฉพาะทางที่เหมาะกับโครงสร้าง และการใช้ชีวิตของคุณจริงๆ ทุกท่าได้รับการออกแบบเพื่อช่วยให้หลังทำงานได้อย่างถูกต้อง เสริมคอร์ เพิ่มความมั่นคง และลดแรงกดที่กระดูกสันหลังทำได้แม้ที่บ้านวันละ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้หลังของคุณพร้อมใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดวัน สุขภาพหลังที่ดีคือรากฐานของพลังในแต่ละวันของคุณ From Pain to Power เริ่มต้นได้ที่ The Olympic Club at BangkokGolfClub รับชมคลิปเต็มได้ทาง YouTube Primagroup Official